สวัสดีนะครับน้องๆนะครับนะครูเฟิร์สนะครับวันนี้เอ่อน้องใกล้จะสอบเข้ามหนึ่งแล้วเนาะนะเดี๋ยวครูเฟิร์สนะนำแนวมาให้สักข้อหนึ่งนะข้อนี้ก็น่าจะออกในทั่วๆไปได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฝึกคิดดูก่อนนะครับตามโจทย์ที่ครูให้เดี๋ยวครูจะกลับมาเฉลยครับ
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
อ่ะทำได้กันไหมครับนะเดี๋ยวครูเฉลยแล้วนะนะทำได้ไหม ข้อนี้เนี่ยเอ่อถ้าสอบเข้าโรงเรียนเอ่อเขาเรียกว่าค่อนข้างนะค่อนข้างที่ระดับประจำจังหวัดนะจะค่อนก็สามารถออกได้นะครับเพราะเป็นลักษณะเศษส่วนซ้อนนะก็ต้องฝึกทำให้คล่องนะ ข้อนี้เนี่ยก็ทำยังไงลูกนะเทคนิคง่ายๆลูกนะทำจากข้างล่างขึ้นข้างบน จากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยนะ อ่าหมายความว่าไงลูกนะเดี๋ยวครูลอกโจทย์ใหม่นิดนึงนะโจทย์มันบอกว่าหนึ่งใช่ไหมลูกส่วนด้วยสองบวกกับหนึ่งส่วนด้วยสาม บวกกับหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมลูก ข้อนี้เนี่ยวิธีการง่ายๆนะลูกให้เราทำส่วนเท่ากันก่อนที่ที่ครูเขียนห่างๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะครูตั้งใจเขียนห่างๆนะเราจะได้เห็นภาพง่ายๆส่วนเนี่ยไม่มีส่วนก็คือส่วนหนึ่งใช่ไหมคูณด้วยสี่ส่วนสี่เข้าไป เพราะฉะนั้นจะเท่ากับหนึ่งส่วนเท่าไหร่ลูกสองบวกหนึ่งส่วนด้วยนะสามคูณสี่เป็นสิบสองส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่เห็นภาพไหม เสร็จแล้วก็ทำไงต่อลูกเราก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยนะสองบวกกับหนึ่งส่วนคราวนี้สิบสองบวกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่เลยสิบสามส่วนสี่เห็นไหมสิบสามส่วนสี่ซึ่งถ้าเจอลักษณะนี้นะลูกนะความหมายหนึ่งส่วนสิบสามส่วนสี่เนี่ยกูเขียนตรงนี้นะหนึ่งส่วนด้วยสิบสามส่วนสี่เนี่ยมันเท่ากับหนึ่งส่วนเนี่ยเครื่องหมายส่วนเนี่ยคือเครื่องหมายหารด้วยสิบสามส่วนสี่ หรือเปลี่ยนหารเป็นคูณก็เท่ากับหนึ่งทำไมลูกหนึ่งคูณกับ สี่ส่วนด้วยสิบสามนะกลับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เลยเท่ากับสี่ส่วนสิบสามพูดง่ายๆก็คือว่าตรงเนี้ยครูสามารถกลับได้เลยจากหนึ่งส่วนสิบสามส่วนสี่เนี่ยจากเศษอยู่ข้างบนเนี่ยนะหนึ่งส่วนด้วยสิบสามส่วนสี่ครูสามารถเอาส่วนตรงเนี้ยไว้ข้างบนได้เลย ครูก็จะสามารถทำให้เป็นเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสองบวกกับสี่ส่วนด้วยสิบสามเห็นภาพไหม เสร็จแล้วเราก็ทำส่วนเท่ากันอีกนะครับก็ไอ้นี่ไม่มีส่วนก็คูณด้วยสิบสามส่วนสิบสามเข้าไป ข้อนี้ก็คือเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสิบสามบวกสองเป็นเท่าไหร่ลูกยี่สิบหกบวกกับสี่ทั้งหมดส่วนด้วยสิบสามใช่ไหมลูกสิบสามคูณสองเป็นยี่สิบหกนะจะได้ไม่งง ก็จะกลายเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยยี่สิบสี่บวกเอ่อยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบส่วนด้วยสิบสามแล้วก็กลับอีกรอบหนึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกสิบสามส่วนด้วยสามสิบโอเคนะครับนะข้อนี้เห็นไหมไม่ยากนะครับค่อยๆไล่สเต็ปจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ก็ข้อนี้ตอบเท่าไหร่นะสิบสามส่วนด้วยสามสิบโอเคนะ โอเคนะครับถ้าเกิดชอบชุดนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งกดแจ้งเตือนกดทุกอย่างนะครับ ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับครูมีช่อง YouTube ด้วย นะครับ ก็มีอะไรก็คุยกันได้นะครับใน ไลน์ แอดนะที่ครูทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ